อ่าวันนี้ข้าวหอมตำพริกแกงส้มนี่ค่ะพริกแกงส้มตำเอง วันนี้เราใช้พริกขี้หนูสดเลย ใส่หัวหอมนะคะ แล้วก็ใส่กะปิ นี่ค่ะแล้วก็ใส่เนื้อปลานิลวันนี้เราจะเป็นปลานิลต้มนี่ค่ะปลานิลต้ม แกะก็ระวังก้างนิดนึงก็ตำเข้าไปค่ะ ให้น้ำแกงมันเข้มข้นนี่ค่ะพริกแกงส้ม ข้าวหอมนี่ค่ะนี่แม่ครัวตัวน้อยกำลังตำเนี่ย เก่งมากเลย
จะไม่เชื่อมาต
นี่ค่ะเนื้อปลาค่ะ แม่ครัวตัวน้อยเรา แกะเนื้อปลาใส่ก่อนนะคะ
ำเป้ไปไหน มาซื้อของหลายรอบแล้ว
ตามพริกแกง
อือหือกระเด็นใส่
กลัวก้างอ่าระวังกระเด็นใส่ตาลูกค่อยๆค่อยๆหนูค่อยๆทำลูก เพราะว่าน้ำน้ำมันพอใส่เนื้อปลาเข้าไปมันจะจะแตก
เช็คไปกี่บาทสิบบาท
ค่ะใส่เนื้อปลาเข้าไป ค่ะตำไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะไหนดูสิคะโอ้โหเข้มข้นแล้วค่ะ เก่งมากเลย